โอเคมา รอบที่ 6วันที่2กันนะ ต่อไปเราจะไม่พูดพร่ำทำเพลงเลยมากครับตอนนี้ผู้แข่งขันรอละ
<laughs>
เราก็ <laughs> ไป เลือกด่านได้ ขออนุญาตกด shuffle ก่อน shuffle แล้ว update view spin ไปเลยฮะ เฮ้ยเอาว่ะได้โกดังข้ามควร โอเค
เนี่ย
โกดังข้ามควร โกดังคล่ำครวญ มันขึ้นบอกแล้วนะโอเค โอเคฮะ เราไม่ต้องพิมพ์บอกก็ได้ว่าพร้อมแล้วกดได้เลยครับเดี๋ยวเอาเป็นว่าให้เขาทำการนี่แล้วกัน ให้เขารอก่อนแล้วกัน ไม่ stream เหรอครับ
<coughs> พร้อมยังไงคิว เขาด่านไปยังล็อกด่านยัง คิวล็อกด่าน
เรียบร้อยล็อกด่านละล็อกด่านละกดดังคำควร
แล้วก็กด go go
ไปพร้อมแล้วก็กดได้อะ
เอา
เอ๊ะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนฟิลลี่ออกอะจังหวะนี้
เอา เข้ามาเข้ามา
อ๋อหลุด ใช่ไหมครับในดิส
เอาเงียบไปก่อน
เขาบอกขอเข้าไปดูได้ไหมครับในดิส
เข้ามาอะไรนะ
จะให้เข้าไหม เขาบอกจะเข้ามาดูแล้ว
เข้ามาทำไม เข้ามาดีกับคนนี้ไม่ได้เล่น
ได้อยู่
ดูมุมมอง killer นะ ฟิวไลท์ได้ไหม
สวัสดีครับมาเตอร์ไดแลน
ฟิวลุงไลท์ดิเขาจะได้แต่กูจะปิดเสียง
ครับ
สวัสดีครับ ฟิวไลท์จอไลท์บาย เขาจะได้ดูทั้งคู่ กูจะปิด
เราเอางี้เลยไหมเปิด stream room ไปเลย
เปิดเลย
มันจะมี stream snipe ปะ
ก็เอาเฉพาะคนที่ไม่ได้แข่งเข้ามา เขาไม่ เอาเลย กดแข่งยังกูจะได้ปิดแล้วนะ
ไป ตอนนี้พร้อมทุกอย่างแล้ว
ปิดเสียงปิดอะไรแล้วนะ
วันนี้ขออภัยมากนะโห แย่เลย ช่วงนี้ก็รอโหลดไปก่อนนะเต็มละ โอเคเปิดครบทุกคนนะ ไม่มีใครเกินไม่มีใครขาดอะไร เริ่มละ รู้สึกว่าจะเกิดใกล้บ้านใหญ่กันก็เยอะเนี่ย ฟิลลี่วิ่งว่อนเลยฮะตอนแรก1 นาที <laughs> ไซตามะนี่คือได้จุดหลบแล้ว คือเขาได้มุมเนียนแล้วไง ฝั่งฮัตชิลนี่คือยังเดินหาอยู่อะ เทนก็ได้มุมเหมือนกันละ ทุกคนน่าจะได้มุมหมดแล้วนะเท่าที่ผมดู โหแต่การซ่อนใน main building นี้ก็ มันก็เสี่ยงอยู่นะ killer ไม่เช็คขอบ map ก็เช็คในพวกบ้านใหญ่บ้านเล็กเลย ห้อง B ก็เหมือนกัน killer เริ่มเดินแล้ว เอาแล้วฝั่งเทน เสียงหัวใจใกล้เข้ามาแล้ว เห็นไหมเห็นไหม เอาว่ะนิ่งนิ่งสู้ครับนิ่งสู้โอ้โหเทน ยังไม่ถูกเจอตัวนะคือนิ่งสู้ โอ้โห สุดยอดจริงๆอะ กรรมการก็เดินหาต่อนะ ตอนนี้กำลังเดินไป โซนบ้านฟ้าไปแถวๆทางน้ำ อยู่แถวไฮชิวแล้ว ฮัชิวยังไงฮะ เสี่ยงเหมือนกันนะเนี่ย คือถ้าเดินมาเช็คหินนี่มีโอกาส เลยนะ อาจจะจบได้เลยอะถ้ากรรมการรอบคอบพอจะเดินมาเช็คตรงนี้ เอาว่ะ โห เช็คเมทึบอะไม่เจอใครหลบอยู่ เฮ้ยเช็คหินละ เฮ้ยเช็คไม่เคลียร์นะโอ้โหเดินมาแล้วก็เดินไป บ้านไปเช็คบ้านฟ้าละ มีใครอยู่ใกล้บ้านฟ้าเปล่า ฟิลลี่ก็ลุ้นเหมือนกันนะจะเจอหรือเปล่า คือนั่งหลบอยู่หัวมุมไง โหฟิลลี่นี่คือใกล้มากจริงอะ บอกเลย เฮ้ย เรียบร้อยเรียบร้อยอะ หนึ่งบาดแผล ทวน โหโดดไม้มาแล้วมีไลท์ด้วยคนนี้ เฮ้ย โอ้เมื่อกี้เซิร์ฟดึงหรือเปล่าครับเนี่ย ตัวมันว่าวาบอะ มีสิทธิ์นะน่ะ โหถ้าฟิลลี่ไปแล้วก็เหลือไซตามะคนเดียวแล้วจังหวะนี้ โดนแขวนไปก่อนนะ แต่ต้องมาลุ้นดูว่าจะดึงได้ไหม เอาละ killer มุ่งไปยังบ้านใหญ่แล้ว อยู่ใกล้ไซตามะมาก ฟิลลี่ดึงไปทีนึงไม่หลุดนะสองรอบแล้ว เหลืออีกรอบเดียวฮะ เอาจะช่วยเขา <laughs> เรียบร้อยฮะฟิลลี่ออกเกมมาแล้ว ไซตามะนี่ต้องแบกแล้ว จังหวะนี้จะแบกได้หรือไม่ เอาวะ killer ลงเช็ค basement แล้วไม่เจอใครนะ ไม่จกตู้ด้วย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเนียนเกิน บางทีก็เนียนเกินนะ โอ้โห เอาละเช็คเมทัลอีกแล้ว เดินเข้ามา LT อีกแล้วฮะ เฮ้ยเฮ้ยเห็นนัทชิวหรือเปล่าเนี่ยเห็นปะ เรียบร้อยเห็นมาแล้ว เอ้ยเอ้ยเกือบโดนเกือบโดน โหจังหวะนี้ต้องเปไม้ละ ถ้าไม่เปมันอยู่ไม่ได้ วิ่งไปบ้านฟ้า เทนแบบยืนชิวอยู่ฮะยังชิวอยู่ไซตามะก็ชิวอยู่ฮะ ถ้าชิวก็ต้องวิ่งฮะต้องรีบละ เดี๋ยวถ้าล้มมาเดี๋ยวทีมลำบากฮะไม่ได้ โอ้ยเมตรตรงนี้ติดกันเลยน่าจะจูกยับอยู่อะมีสิทธิ์มีสิทธิ์ มีสิทธิ์อยู่ เฮ้ยเฮ้ย เอามาเล่น LT แล้ว
ใช่ด่านก๊อตละ
ได้อยู่นะ เอาว่ะ
ใช่ด่านนั้นปะ
มันเป็นด่านใน
อ๋อด่านนี้
ด่านโกดังอะตา เฮ้ยเฮ้ย เอาเรื่องอยู่นะ เอาว่ะเอาว่ะ น่าจะโดนจุกยับนะ โอ้โหอย่าทำน้องบอกบัตรลัดขึ้นแล้วแต่ยัง งงมันอยู่ไหนวะ เทนกับไซตามะก็ชิลเหมือนเดิมไม่บอกเลย
อ๋อหลง
แต่มาที่ฮัตชิว ฮัตชิวยังไงฮะ
หลงง่ายเกิน พรุ่งนี้มีแข่งปะ
มีนะติดกันเลย
พรุ่งนี้ตากูปะหรือว่าตาคิตาทีน
มา ทีมไม่ใช่เหรอ ตาทีนทีนทีนแล้วก็ตารอบ final เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเนียนว่ะเฮ้ยเฮ้ยไม่ธรรมดานะคนเนี้ย ไม่ธรรมดาเนี่ย ไม่ธรรมดาหรือ killer อ่อนนะมันมีสองอย่างอะ
เอ้ยเป็นครั้งแรกปะเนี่ยที่จุกจะหลงอ่ะ
เออครั้งแรกอะโอ้โห killer นี่คือลงไปละ คือต้องขึ้นเนินเลยขึ้นเนินก็ยังไม่เห็นอยู่ดีครับคือเนียนแล้วไงเอาว่ะฮัตชิวยังไม่โดนสักแผล พลิกเกมกลับมาได้อยู่นะไซตามะก็โดนกดดันเหมือนเดิมอะจังหวะนี้ โอ้โห
จริงๆ perk ชัวร์ๆหนึ่งก็ Unbreaking ปะใช่ชื่อ
อัน Unbreakable ลูกเองปะ
เออ Unbreak ไม่ perk ที่แบบตีแล้วไม่มีรอยเท้าอ่ะ
อ๋อ lucky break
เออ Lucky Break กับฮิวกับฮิวเองอ่ะ self-care อะ
อืม
เหมือนมีสองชีวิตอ่ะ
จริง กรรมการเดินหาต่อฮะ เดินหายับยับฮะ เมื่อกี้หลงไปแล้วคนนึงโอ้โห
สังเกตว่าไม่ค่อยมีคนแอบตู้นะ
ใช่
จริงๆแบบอยู่คนละฟากกับ killer เข้าตู้ได้ รอให้ killer ไปอีกฟากหนึ่งก่อน ค่อยออกมา
อืม
กลับไปก็หาไม่ทันอยู่ดี
ใช่ใช่ยังไงถ้าอยู่ไกลจริงก็เข้าตู้ได้อยู่ดีฮะ ไซตามะคือ ชิวอะชิวเลยถ้าชิวนี่คือตอนแรกโดนแล้วอยู่ก็ชิวแล้วตอนเนี้ย น่าจะ ยาวอะ แมตช์นี้น่าจะยาวอยู่ โห
อันคนเมื่อกี้นี่อยู่ทีมไหนอ่ะใช่คนที่ตายปะ
คนที่ตายนี่เขาอยู่ทีมถ้าจำไม่ผิด ทีมไหนวะ อ่าน่าจะทีม
ไม่คิดจะหา ทีมไหน
สองว่าหรือทีมหนึ่งเนี่ย
เออต้องหาในนี้เว้ยเนี่ยรอยเท้า
เรียบร้อย โอ้ไซตามะโดนตีฮะโดนตีไปละแผลนึง ฮัตชิวเดินเข้าคอมแมปไปก่อนนะเรามาจับกล้องที่ไซตามะดีกว่าฮะ ยังไงวะคนนี้
โอ้ยที่โล่งก็หลอกไฟเนาะ
<laughs> โอ้โหเปต้องเปอะ
เนี่ย
ตอนนี้วิ่งฉีกไปเมตรทึบแล้ว ไม้นี้ผมว่าน่าจะเปเลยฮะกันไว้ก่อนนะ
สังเกตว่าทำไมแต่ละคนนี่ชอบเปย์เลยอ่ะไม่จุกอ่ะ
อืม
แทบทุกคนอ่ะ
คือแบบกลัวกลัวแพ้ไงเพราะมันทีเดียวออก
เออ มันไม่เหมือนเล่นปกติอ่ะใหญ่ปะ
ยังไง เรียบร้อย
เปย์อย่างเดียว
แล้วก็ทีมฝั่งตรงข้ามจะได้ไม่มีไม้ไง
อ๋อ
ใช่อะ เฮ้ย
แล้วเกิดฝั่งตัวเองเหลือสองคนอ่ะ
โอ้โหเรียบร้อยเซตามะหน้าปินไปก่อนนะ เออแต่ก็ทีมที่แล้วนี่คือจีเนียสอยู่นะก็คือ1 นาทีอะล้มไม้พับพับรัวๆพับรัว
แต่มันก็ไม่ดีกับทีมตัวเองด้วยเหมือนกันอ่ะ
ๆอืม
ไซตามะนี่อยู่ทีมไหนอะ
แต่ว่าอยู่ทีมเดียวกับฟิลลี่ฮะก็เรียบร้อยฮะ
ชื่อทีมอะไรอะ
ก็จบ
ทีมถ้าจะไม่ผิดชื่อทีม เดี๋ยวผมขออนุญาตเช็คก่อน ปิดทัวร์ชีตแล้วด้วย ยังไงหลุดไหมฮะอีกครั้งหนึ่งหลุดก็คือยัง พลิกเกมได้เรียบร้อยฮะ
มีคนเคยหลุดยัง
ยังไม่มีคนเคยหลุดใช่
ยังเนี่ย
เฮ้ยทีมเดียวกันปะ
ทีมเดียวกันสรุปก็คือ ทีมนี้
จำ อะไรนะ อะไรนะ
ทีมล่างหัวคมๆก็แตกไปละ
ชักเลยชักเลย
เหลือแต่ทีมงูงี้แง สองคนเลย
กูเจอกันมันกูหายสัตว์กูเหวอเลย กูหมด คือมีคนเจอแล้วรอด
โอ้โห
อยากเอาเจอแล้วรอดเจอ
หลงง่ายเกินใส่หูฟังหรือเปล่าเราอะ
เฮ้ย คุณลงเอง เฮ้ย
<laughs> เจอแล้วรอด
กูเปิดเพลงอยู่อยากเอากูบอกเยอะ
โอ้โหจบละจบละ
ตาต้องให้ตาเล่นโกดเฟสแล้วแหละน่าจะ
เฮ้ย